ในรุ่นของ C61 นะครับ
ทั้งหมด 29 คันนะครับใน
ครับเดี๋ยว
track ตอนนี้
ครับผมวันนี้แก่งกระจานอากาศดีจริงๆนะครับ
ไม่ร้อนนะไม่ร้อน
ไม่ร้อนแล้วก็ไม่ฝนนะฮะ
ไม่ มีลมนิดๆนะฮะ
แต่ต้องดูตอนหมายเลข 92นี่ชยการนะครับวัดอักษร
เอามา
โชว์ถุงมือนะครับตอนนี้นะครับในรุ่นคาขับของเราพัฒนา
ระยะการวัดอักษร
นะครับให้มีมาตรฐาน
ก็ถือว่าที่นี่ก็จะเป็นแลนด์มาร์คสำคัญอีกอย่างหนึ่งแล้วไม่ไกลจากกรุงเทพ150-160 กิโลเมตรก็ถึงยังใกล้ยังถือว่าใกล้กว่าเขาใหญ่นะฮะก็บรรยากาศนั้นคล้ายๆฮะมีภูมิประเทศที่เป็นภูเขาแล้วก็สิ่งที่เป็นธรรมชาติยังมีอีกมากมายครับต้องเรียกว่ายังดิบนะฮะยังดิบเอาละครับเคลื่อนขบวนออกไปครับ pace car นำไปหนึ่งรอบนะครับ ออกไป warm up หนึ่งรอบนะครับออกไปแล้วทั้งหมด
Warm up พร้อมกับจัดขบวนไปในตัวนะครับเพื่อเตรียมทำ
29 คัน
rolling start นะฮะ ที่นะครับได้พูดไว้นะครับ รถค่อนข้างเยอะและเต็ม grid นะครับเรามีเวลาสนามแข่งนี้ เต็มที่นะครับ30 คันนะครับ
ใช่ครับทั้งหมด 29 นะฮะทั้งหมดใน track ในชื่อสุดท้ายนี่ทั้งหมด 29 คันเป็นวัฒนา นี่แหละครับ
เป็นวัฒนาพรหมพวก
ใช่ครับก็ 29 คันด้วยกันนะครับก็คันที่นำที่1 qualify มาเวลาที่ 1 ก็คือ ภัยศิษฐ์นะครับหมายเลข1ด้วยครับแล้วก็76อันดับที่2ครับ
ครับตอนนี้นะครับต้องรบกวนนะครับใครดูในเพจ Racing Car Thailand อยู่นะครับสามารถแชร์กันได้นะครับขอรบกวนให้พี่น้องนักแข่งนะครับแชร์กันนะครับจะได้กระจายกลุ่มคนดูนะครับเราทุกคนสามารถช่วยกันประชาสัมพันธ์ได้ เราเรียนการประชาสัมพันธ์กันมาเราก็ต้องใช้โลกโซเชียลให้เป็นประโยชน์ก่อนนะครับ
เอาละครับตอนนี้ ทั้งหมดวันนี้จะมีอยู่ 22 รายการรายการนี้เป็นรายการที่ 7 นะครับเรายังท่านผู้ชมจะชมทางบ้านคงได้จุใจเลยมีเพื่อนมีญาติ แข่งรุ่นไหนนี่ติดตามชมกันได้ครับเรามีไลฟ์สด ตลอดรายการจนถึงเย็นนะจนถึงรายการสุดท้ายแล้วครับ
จนถึง 6 โมงเย็นนะครับแล้วในช่วงเวลาบ่าย 2 โมงครึ่งถึงบ่าย 3 ครึ่งก็จะเป็นการถ่ายทอดสดนะครับทางช่อง NBT นะครับช่อง 11 นะครับฟรีทีวีมีทุกบ้านก็สามารถเปลี่ยนไปชมเป็นหน้าจอทีวีได้นะครับในช่วงเวลาไฮไลท์นะฮะ
มาดู กัน ใช่ครับนี่บรรยากาศของท่านผู้ชมที่มาชมในสนามแก่งกระจานนะฮะวันนี้ต้องเรียกว่าคับคั่งทีเดียวครับ
เยอะนะครับสนามนี้เราได้
สำหรับ การมาที่แก่งกระจาน
รับความนิยมมากนะครับสำหรับชาวแก่งกระจานที่ชอบในกีฬาแข่งรถนะครับเขาก็ดีอกดีใจว่ากลุ่มนักแข่งเรามาแข่งขันเนี่ยเศรษฐกิจแถวนี้ก็จะดีขึ้นทั้งร้านค้า
ใช่ครับนี่แหละครับดูท่านผู้ชมที่อยู่ในขอบรอบสนามนะครับเราตรงนี้จะเป็นบริเวณ
ร้านอาหารที่พักต่างๆ
pit นะฮะ pit paddock ซึ่งอยู่ด้านหลังนะครับก็
ครับ
ต้องบอกว่าเต็มพื้นที่จริงๆนะฮะ
เราเต็มพื้นที่นะฮะบางทีบางมุมกล้องเราจับไปไม่ได้ด้วยนะฮะแต่จริงๆแล้วก็มีกลุ่มคนดูเยอะนะฮะ
รถทั้งหมด ใช่ครับ เอามาดูในรุ่นนี้ครับ เตรียมจัดทัพ 2 by 2 ครับคือ
2 by 2 กันแล้ว
จัด 2 แถว
ใช่ครับ
แถวซ้ายแถวขวานะครับเขา qualify เวลาคือตำแหน่งรอบคัดเลือกมาอย่างไรนะครับต้องเข้าประจำตำแหน่งของตัวเองอย่างนั้นนะครับคือทุกคนจะรู้หน้าที่นักแข่งเองก็ได้รับการประชุมแล้วก็ชี้แจงมาอย่างดีครับนี่2 by 2 แล้วเสร็จแล้วรถ pace car คันเหลืองนี่ครับ
ก็จะดับไฟ
จะ move ออกทางซ้ายจอภาพนะครับจะ
มูฟออกจาก
move ออกไปแล้วก็ปล่อยให้คันที่1ที่2เนี่ยเขาจะ2 by 2 กันอยู่นะครับ
แล้วกลุ่มหลังๆก็จะต้องเรียงตามกลุ่มหน้า
ใช่ครับใช่ครับคือกรรมการทุกก็จะจับตาดูอยู่ว่าใคร
กลุ่มหน้าก็จะเรียงไว้เป็นโมเดลไว้ 2 by 2
jump start ใครแซงใครเนี่ยก็จะโดน protest นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนักแข่งเองก็จะมีมารยาทแล้วก็รู้อยู่ว่าเราเองนั้นอยู่ตามใครอยู่นะครับตามเบอร์อะไรอยู่ท้ายคันไหนเพราะฉะนั้น
ครับ เพราะกลุ่มนี้ก็จากปีที่แล้วสนามช้างนะครับ
เอาละครับเอาละครับรถ pace car เข้า pit lane ไปแล้วตอนนี้ก็เป็นหน้าที่ของคู่หน้าครับ 2 by 2 นะครับจะเรียงแถวกันนะครับระหว่างหมายเลข1กับหมายเลข76นะครับ
ไพศิษฐ์สามเพิ่มทรัพย์กับกฤษณพงษ์รื่นอายุนะครับ
เอาละครับมาดูธงเขียวสตาร์ทนะครับ
มาแล้วครับธงเขียวโบกสะบัดนะครับสปินกันอย่างเต็มที่นะครับในตอนนี้
ใส่กันเต็มมาภาพนี่เต็มจอแล้วครับ เอาละครับสุดยอดครับสำหรับการสตาร์ท
โอ้นี่มุมไฮไลท์เลยนะครับรถทุกคันบินนะฮะ
รถเยอะจริงๆนี่ดูสนุกนะครับท่านผู้ชมครับดูนะครับดูในสนามนี่ทุกคนนี่น้องๆมือใหม่กันทั้งนั้นนะครับระดับคลาขับนี่ต้องบอกว่าเด็กใหม่ๆทั้งนั้นนะฮะที่
ครับ เด็ก
เข้ามาร่วมสนุกนะครับ
ครับเด็กใหม่ต้องบอกว่าแต่ไฟเขาแรงนะครับในกลุ่มของ C61 กระปะพฤกษ์นะครับ
มันก็เป็นโอกาสนะโอกาสที่ได้มาฝึกมาได้มาขับอย่างนี้นี่ต้องถือว่าเป็นรายการใหญ่แล้วมีสดนะครับใครเป็นญาติใครใครเป็นพี่เป็นน้องเป็นแฟนเป็นอะไรกันก็แล้วแต่ติดตามชมกันใน Facebook Live นะครับในทางของ
ครับ Racing Car Thailand
Racing Car Thailand นะบนเพจของ YouTube ก็ได้บนเพจของ
ครับ
Facebook ก็ได้ครับต้องบอกว่าโซเชียลมีเดียตอนนี้เราแรงนะครับแล้วก็ในทีวีเราถ่ายทอดสดทาง NBT นะช่วง 14:30 นะครับ
ถูกต้องครับ เอาละครับหมายเลขหนึ่งยังเป็นคันนำอยู่นะครับไพศิษฐ์สาเพิ่มทรัพย์นะครับ
อันดับ2ก็เป็นหมายเลข76กฤษณพงษ์
เลื่อนอายุ
รื่นอายุนะครับ
เห็นไหมครับแถบของแก่งกระจานนี่ดูเหมือนนะบางมุมนี่เหมือนขับรถกันอยู่ในหุบเขา
อ้าว มีอะไรไปแล้วเบิกควันทั่ว น่าจะมีปัญหาก็รถเอาลงพื้นหญ้าไปแล้วเรียบร้อย
ได้แล้วครับถูกต้องครับรถมีปัญหาขับเข้าข้างทางเลยอย่าฝืนต่อนะครับอย่าฝืนต่อ
เสียดายโอกาสครับ
ไม่เป็นไรครับ
qualify มาดีแต่ว่า แข่งได้ยังไม่ครบรอบก็ต้องออกจากการแข่งขันไป นะครับนี่แหละครับเป็นโอกาสของบรรดาน้องๆที่อยากจะเข้ามาวงการมอเตอร์สปอร์ตนะครับมีรถอะไรก็ชอบรถอะไรก็เอาอย่างนั้นมาแข่งเอาละครับยังนำอยู่นะครับไพศิษฐ์อันดับที่2ก็เป็น79นะตำแหน่งเปลี่ยน
ที่สารตำแหน่งเปลี่ยนนะครับตามมาด้วย
ชิสาขึ้นมาเป็นที่3 สกลมาอันดับที่ 2 นะครับ
สกลนะครับโชคอุดมพรแล้วก็สารัต
ที่3ครับหมายเลข
ครับ
104แล้วก็สารัตนี่หมายเลข 582 ใช่ไหมฮะ
นะครับอันดับ2 3 4นี่คือไต่อันดับกันขึ้นมานะครับอันดับ5 คงที่ชยการวัดอักษรนะฮะ
ใช่ครับ ก็เป็นรถขนาดเล็ก จะแบ่งกันเป็นรุ่นคลาส A คลาส B อ้าวนี่แหละครับจอดไปเรียบร้อยครับ
เสียดายจริงๆทำลายสวยสไปเดอร์แมนหนังเพิ่งจบไปนะครับออกจากโรงไปมาเมื่อเดือนที่แล้ว
ครับ qualify มาดีด้วยนะแต่ว่าตอนนี้ก็หมดแล้วครับหมดโอกาสต้องดูเพื่อนแข่งแล้วครับตอนนี้
แต่เขาหลบอยู่ในจุดปลอดภัยนะครับ
ใช่ครับต้องดูเพื่อนแข่งแล้วอ้าวแม่มีลายท่านผู้ชมจะสังเกตได้นะครับว่าลายรถแข่งเนี่ยมันคือลายคือ
ไม่มาอยู่ในรถนะครับ
racing line คือ เส้นทางที่จะแข่งเนี่ยเขาจะมีช่วงที่ทำเวลาเร็วที่สุดมันก็จะเป็นการ เข้าลายเขาเรียกว่าลาย racing line เนี่ยทุกคนก็มาเรียนรู้ได้นะครับว่าวิธีขับรถแล้วเวลาเราไปขับรถบนถนนเนี่ยเราจะรู้เลยฮะว่าวิธีขับของเราเนี่ยเร็วแล้วก็ปลอดภัยนะครับเพราะฉะนั้นก็
ครับ ครับ
มันก็จะเป็นการฝึกทักษะได้อีกอย่างหนึ่งในการขับรถแข่งเอาแล้วนี่นะครับ
จริงๆแล้วเป็นการเรียนรู้เพื่อที่จะสามารถไปปรับใช้บนถนนนะครับแต่ใช่ว่าบนถนนเราจะขับเร็วไม่ใช่นะครับ
ไม่ขับปลอดภัยนะขับไม่ให้มีปัญหาเนี่ยคนที่ขับรถจากสนามแข่งไปแล้วเนี่ยเวลาไปขับถนนเนี่ยมันจะเหนือกว่าคนที่ไม่เคยฝึกไม่เคยขับแน่นอนนะเพราะว่า
ครับ ครับคือใช้ทักษะในสนามแข่งนี้ใช้ในยามฉุกเฉินบนถนน
การตัดสินใจมันจะต่างกันเยอะครับเพราะว่า ช่วงลูกได้เสียลูกเลือกชุลมุนในอย่างเงี้ยมันจะสู้คนที่ ถูกฝึกมาอย่างนี้ไม่ได้ครับตอนนี้ตำแหน่งที่1ครับยังเป็นหมายเลข1ตำแหน่งที่2หมายเลข79 ตำแหน่งที่3 หมายเลข104ตำแหน่งที่4หมายเลข582และตำแหน่งที่ 5หมายเลข92ครับชัยการ
79 ครับ ตอนนี้อันดับ วัดอักษรอันดับ 6 183นฤมิตเกิดเรนูอันดับ7ตอนนี้ขึ้นมานะครับขึ้นมา1อันดับนะครับสำหรับปัณพัฒน์นะครับบดินทร์รัตน์
ใช่ครับ ผ่านไป2 รอบครับ
อันดับ 8นะครับ131วันเฉลิมผิวดำขำ นะครับตอนนี้กล้องจับอยู่ ในกลุ่มผู้นำครับระหว่างรถหมายเลข1กับหมายเลข79มาดูกันนะครับว่า 79จะเป็นยังไง
ชิสานะครับใช้ซีวิกกำลังจะไล่อยู่นะครับชิสานี่กำลังไล่ครับหมายเลข79กำลังหมายเลข
ระหว่างซีวิก3ประตูกับวีออสนะฮะมาดู
น่าจะโดนนะน่าจะโดนผม
รุ่นเก่ารุ่นใหม่ดูซิเป็นยังไง
เบอร์หนึ่งนี่น่าจะโดนนะเกาะติดแล้วรู้สึกว่า เวลาต่อรอบนะฮะ
เวลาต่อรอบ
เวลาต่อรอบเบอร์ชิสานของเร็วกว่านะ 79นะครับ79เร็วกว่าครับได้เวลา
ที่สาร .01 นะฮะ
137.54541
อ๋อคันหลังเร็วกว่านะครับ
เร็วกว่าครับอันดับที่2เร็วกว่าคันหลังเนี่ยอ้าวคันนี้เรียบร้อยไปคันหนึ่ง แล้วกรรมการก็ต้อง ให้เข้าจุดที่ปลอดภัยนะอันนักแข่งออกมาก่อน คือการแข่งขันนี่ครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะไม่เคยแข่งก็จริงนะแต่ว่ามันมีกฎมีระเบียบนะฮะเพราะเรื่องความปลอดภัยนี่ต้องมาอันดับหนึ่งนะฮะ คือรถแข่งที่ต้องใส่ roll bar นักแข่งต้องใส่หมวกกันน็อกใส่ชุดแข่งนะครับแม้จะเป็น car club ก็จริงนะฮะแต่ว่า
ตอนนี้เราพยายามพัฒนานะครับในรุ่น car club นะครับ
เอาจะโดนไหมภัยสิทธิ์จะโดนหรือเปล่าครับชิสารไล่ติดแล้วครับ79ก็หมายเลข1 คู่หน้านะครับ
ให้ถูกต้องตามกฎนะครับ รถหลังเร็วกว่าข้างหน้าจะทำยังไงกดดันสุดๆนะฮะในเมื่อข้างหลังวิ่งเร็วกว่าเนี่ย
ต้องเข้า racing line ดีตรงนี้ก็ลงเขามานี่เร็วหน่อยมาดูที่3ที่4มีใครหมุนลงไปนะครับ
ธงเหลืองคู่ก็ตรงจุดนั้นก็ต้องห้ามแซงนะครับถ้าเห็นธงเหลือง
ที่ 3 4 5นี่ก็จะเป็น104สกลกาสารัตแล้วก็ชยการนะฮะ เบอร์104 1แล้วก็104แล้ว582กับเบอร์92นะฮะ ตอนนี้ก็ไล่กันอยู่ในตำแหน่ง2 3 4นะครับตำแหน่ง3 4 5ขึ้นแล้วครับเรียบร้อยครับ
นั่นไงขึ้นแล้วสำหรับ79 ชิสารสารสกุล
เรียบร้อยแล้วครับชิสารขึ้นไปแล้วครับอย่างที่บอกฮะว่าคันหลังเร็วกว่า
เร็วกว่าก็แน่นอนแล้วคันหน้าก็ต้องโดนไปไม่มุมใดก็มุมหนึ่งถ้าเป็นไม่ดีนี่คันเร็วกว่าก็มีสิทธิ์ที่แทง
หนียังไงก็ ใช่ครับ ปิดไม่อยู่ครับเพราะว่า
เพราะว่าถ้าแซง
ที่นี่
เกินมาเกินครึ่งลำก็ต้องปล่อย
จังหวะในการแซงมีเยอะมากเพราะว่า
โค้งเยอะ
โค้งเยอะแล้วโอกาสที่จะหลุดจะเบียดจะหลุดอะไรเนี่ยง่ายครับเพราะนั้นเนี่ยมันมี contour ที่ขึ้นเนินบ้างลงเนินบ้างสนามอย่างนี้ขับยากนะฮะเพราะว่าใครขับสนามที่พีระได้ขับสนามแก่งกระจานได้ที่ไหนก็ไปแข่งได้ครับเป็นสนามเทคนิคนะฮะคือสนามที่ไม่เร็วแต่ว่าต้องใช้เทคนิค
ครับ ครับ ใช้การควบคุมรถ
ทักษะในการขับอย่างมากครับ
หักพวงมาลัยเข้าโค้งนะฮะเพราะจะเห็นว่า
ใช่ครับสนามนี้ออกแบบโดยคุณเอกประวัตินะครับ
เป็นนักแข่งเก่าใช่ไหมครับ
เอกประวัติเพชรรักษ์นะครับอดีตเป็นนักแข่งปัจจุบันนะก็ ร่วมทุนกับคุณสมชายศรีโมลานะครับไม่ใช่
ศรีจิรารัตน์
คุณสมชายศรีจีราลักษณ์สมชายศรีโมลานี่นักแข่งแรลลี่นะครับ
นะฮะ
ผมเอาสองสมชายมารวมด้วย
เอามาเข้าสู่ช่วง final lap กันแล้วนะฮะสำหรับ C61
ใช่ครับ คุณสมชายศรีจิราลักษณ์นะครับก็เป็นเจ้าของสนามแข่งแก่งกระจานอดีตก็คือนักแข่งที่แข่งมาสนามพีระนั่นเองครับก็แข่งมานานครับแล้วก็สุดท้ายก็มีที่ดินอยู่ตรงนี้ก็มาสร้างสนามแก่งกระจานนี่นะครับก็เป็นการต่อยอดจากอาชีพนักแข่งมาเป็นเจ้าของสนามแข่งครับ
จากใจรักมาเป็นอาชีพจากอาชีพก็มาพัฒนาเป็นเจ้าของสนามแข่ง
ก็สนามแข่งเมืองไทยนี่ก็จะมีอยู่ประมาณ ที่พอสนามมาตรฐานสูงสุดก็จะเป็นสนามบุรีรัมย์นะครับ
ครับของท่านเนวินชิดชอบ
BIC นะครับแล้วก็ต่อมาก็จะมีสนามพีระแล้วก็สนามไทยแลนด์เซอร์กิตสนามแก่งกระจานนะฮะเท่าเห็นหลักๆก็เป็นสนามหลักๆก็จะมีอยู่4สนามมีสนามปากช่องก็ปิดไปแล้วฮะนั่นก็ ไม่รู้จะเปิดได้เมื่อไหร่เหมือนกันครับที่สนามปากช่องนะครับ
ครับ ปากช่องโบนันซ่านั่นเองนะฮะ
ใช่ครับโบนันซ่าก็ปิดไปนะครับ ในเรื่องราวของด้านกฎหมายนะครับแต่ว่าสนามแก่งกระจานนี่ก็จะเป็นการทดสอบรถได้ดีที่สุดนะคนที่อยากจะขับรถเร็วๆเนี่ยมาทดสอบแก่งกระจานเนี่ยแล้วจะกล้าขับขึ้นอีกเยอะครับ
ครับ
เพราะโค้งมันแต่ละที่น่ากลัวฮะ
ตรง
ลงเนินลงเขาไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
กอไก่นี่นะพี่ทักษ์ว่าน่ากลัวไหมครับ
น่ากลัวน่ากลัวคือคนไม่เคยขับเนี่ยปอดฮะคือใจแป้วเลยฮะแต่ว่าถ้าขับถ้าชินๆก็เอาแล้วครับพยายามจะไล่นะชิสารก็โดนเสียบอีกแล้วเอาคืนอ้าวมีแปะ
กับหนึ่งครับเป็นยังไงครับโอ้
เอาละครับยุ่งแล้วครับมีแปะเขาด้วยครับหมายเลข1พิสาร ไปแปะเอา
ฮะ
ไพศิษฐ์นะไพศิษฐ์หมายเลข1ครับไปแปะเอาชิสารเข้า เรียบร้อยครับจากนำที่1ตอนนี้เลย จบข่าวแล้วครับ เป็นการเสียโอกาสนะครับสำหรับหมายเลข79หมายเลข1ไพศิษฐ์
ไปเสร็จสาเพิ่มทรัพย์
สงสัยต้องโดนนายสนามเรียกแน่เลย
ครับ
นะไพศิษฐ์นี่หมายเลข1นี่ แปะท้ายชัดๆเลยนะมาไม่ระมัดระวังนะแปะเขาเข้าไปนี่แม่เสียโอกาสครับ ก็ต้องดูกันนะครับว่าจบแล้วเนี่ยนายสนามสจวตผู้ควบคุมการแข่งขันนี่
ขึ้นอยู่กับดุลพินิจนะครับ
จะพิจารณายังไงนะครับเป็นรอบสุดท้ายด้วยครับหมดโอกาสแล้วครับสำหรับ
ครับ
หมายเลข1หมายเลขเท่าไหร่หมายเลข79นะครับ
ครับ 79ครับ
หมายเลข79ที่เป็นชิสาร
สาสกุล
ใช่ครับก็เป็นการเสียโอกาสไปเลยครับ
ครับ
คุณไพศิษฐ์ก็เหมือนจะรู้ตัวนะฮะ
ครับ
ไพศิษฐ์นี่ น่าจะรู้ตัวแล้วก็ นั่นแหละครับ นั่นแหละครับได้ยินเสียงโฆษกประกาศ วอบอกแล้วให้เรียกหมายเลข1ขึ้นมาพบนายสนาม
แน่นอนเป็นที่สุด <laughs>
งานเข้างานเข้าแน่นอนครับ
เอาไหมครับก็เป็นไปตาม ข้างบนนะครับว่าเขาจะยังไงแต่เขาก็ต้องขึ้นไปพบในสนามนะครับสำหรับไพศิษฐ์สาเพิ่มทรัพย์
น้องๆ ที่ดูที่ชมในทาง Facebook อยู่นี่นะครับแล้วก็อยู่ที่สนามจะเห็นว่าการแข่งขันนั้นมันมีกฎกติกามารยาทนะครับใครทำผิดทำถูกเนี่ยคือ จะแซงเขาไปแปะเขาหรือไปสะกิดเขาเรียกว่า contact อะภาษาอังกฤษใช้คำว่า
ครับ
contact เนี่ยจะด้วยวิธีไหนก็แล้วแต่คุณอยู่ข้างหลังไปแปะคันหน้าเนี่ยแน่ๆครับคุณผิดนะ
ครับ ครับผม
ไม่คือโดยสามัญสำนึกนะไม่ต้องคิดอะไรเลยคือ
ครับ
คุณอยู่หลังเนี่ยคุณไม่มีสิทธิ์ไปแปะคุณจะทำคุณจะแซงซ้ายแซงขวาแซงไป
คือยังไงก็ได้ห้ามสะกิดนะ
ห้ามแปะเขาเรียกว่าห้าม contact
ห้ามแปะห้ามพิงห้ามอิง อะไรต่างๆ
มันไม่ได้มันไม่ได้มันไม่ได้ฮะมันผิด
ครับ เอานะครับจบการแข่งขันไปแล้วนะครับสำหรับ C61 นะครับกระพฤกษ์นะครับ